ตัวใดเนาะ
ตัวใดเนาะ
นี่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  อืด อืดโอ้ โอ้
สี่
สี่ตัวนี้ 0
ศูนย์
9
คนอายุ90มันเพิ่นบอกเลขแล้วปึกหลาย
เออ เกาะ
409
สี่เกาะ
409
สี่เกาะ
409
409
แม่น
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ขอให้งานนะครับเด็กน้อยหลายมา
ครับ ปู่จะปล่อยเลขแล้วนะครับ FC ปู่จะปล่อยเลขแล้วนะครับ พิมพ์รอรอรอสาธุสาธุสาธุ ตัวไหนนะ
มึงห้องแบบใดมึงห้องมึงล้ำอ้อมนี่แมันบ่
ครับ ปู่จะปล่อยเลขแล้วแชร์กันไปแชร์กันไปครับผมแชร์กันไปขอคนละแชร์ขอคนละแชร์นะครับ ปู่มาแล้วครับ ตัวใดน้อนี่น้อปู่ เฮ้โอ้สิโอ้สิมาบอกอยู่นี่บ่ โอ้สิมาบอกคนปึก สาธุ
สิเหยียบพ่อไอ้นี่นี่ล่ะใกล้ๆ
เดี๋ยวเลย สาธุเอาเขียน โอ้ยมันจะเขียนลงแล้วบ่นี่ ตัวใดเนาะ
ตัวใดเนาะ
นี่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  อืด อืดโอ้ โอ้
สี่
สี่ตัวนี้ 0
ศูนย์ เก้า
9
นะครับ
ฮะ
409
409
409เด้อท่านผู้ชมนะครับ
ฮะตัวไหนครับบอกให้ผมแน่นี่
409
เก้าเนาะว่าเป็นเจ็ดเนาะ409
ครับเป็นเลขเจ็ดที่บ่แม่นแบบนี้เด้อนะครับผม
ฮะ
90 90เพิ่นยังว่าอยู่นั่นเด้เพิ่นก็บอกเลขตัวนั้น
อีหยังเกาะ อีหยังเกาะ
เพิ่นหาคนอายุ90มันเพิ่นบอกเลขแล้วปึกหลาย
เออ 40 40หยังเกาะ
409
409
แม่น
ครับ
เพิ่นให้สามตัวนี่
ฮะ
เพิ่นให้สามตัวเลยนี่เพิ่นบอก
ให้สามตัวเลย พุ่นไปเขียนอยู่พุ่นอีกแล้วตัวไหนน้อยเนาะฟังพุ่น
ใช่ไว้เด้อหมดใช่ไว้หมด
ตัวไหนทั้งพุ่นทั้งพุ่นอย่าเหยียบตัวเลขคนเด้อ ฮะ
ออกออกออก
ฮะ
ออกออกออก
ออกออกออก เดี๋ยวผมขอไปอนุญาตไปทางพุ่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปฟังพุ่นครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปฟังพุ่นขออนุญาตไปฟังพุ่น ฮะมาแล้ว ตัวพุ่นนี่หยัง
ฟาดเมื่อกี้ฟาดลงพื้นต่ำๆอยู่
บ่ตามก่อนสนะ ตัวไหนทั้งพุ่น ฮะเขียนในเด้อเขียนไว้ในเด้อ
เขียนไว้ในเด้อ
มาเอาตรงนี้เอา
เอาเรียกร่างมาที่นี่
เลขล่างตัวนี้มันอยู่ท้ายเรือแสดงว่าเลข
โชคลาภร้อยของดวงวิญญาณ
ครับ
เพิ่นให้มาแค่สองหาง
สองหาง
แต่กูให้หมู่มึงพากันตัดเอา
ครับ ครับ
ปีนกลับหัวกลับหางเอาเด้อ
ครับผม
อย่าเปิด
เอา
ของกู กูมัก มันบ่แมน
มันบ่แมน เอาคักๆปูเอาคักๆ
ให้กูห้องเอาซักกูสิคาน
เอา
เอาห้อง
ห้องแห้งๆอย่าปู
ห้อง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 แห้งๆโลดปู
ห้องแห้งๆเลยปูมันค่อยได้เห็นทุกคน
ห้องแห้งๆมันจังได้ยินสุคนครับ
พี่น้องยังน้ำครับ
เดี๋ยวให้ปูห้องเอาดิเนาะ
พี่น้องคนนายน้ำเลย
ตามโอ้ยตัวนี้อีหยังนี่ เก้าตัวนี้ นี่ปูเขียน9 7 4
ดวงวิญญาณให้มา
934 ครับ
409
ครับ409
934
934
ให้หมู่มึงนั่นพากันปีนเอากลับเอามันอยู่ในหันล่ะ
ครับดู
ภายในที่อาจล่ะ แต่ดวงวิญญาณบอกว่าญาติหมู่มึงมาได้หลาย
ครับ
ทันได้ของดวงวิญญาณไปแล้ว
ครับ
ก็ให้พากันร่วมทำบุญให้กับดวงวิญญาณนั่นเด้อ
สาธุสาธุ
เพราะว่าดวงวิญญาณเพิ่นมาสิให้เก้างวด
ครับ
แต่เพิ่นให้แล้ว เพิ่นให้มาแล้วงวดหนึ่ง อันนี้คืองวดที่สอง
ครับ
ดวงวิญญาณบอกว่าให้กูมาบอก93กับ90ให้เอานักนักมันว่า
93 90นักนัก
3 4กับ40ให้ เอาคือกันนั่นล่ะไอเอาพอกัน มันว่าเป็นโชคลาภ104 4 ที่กูมันบอกกูว่าแบบนี้
ครับ
แต่ให้ปีนเอาให้เป็น
ครับ
กูที่จำหนาไว้อีใดมันได้แล้วมันชาติสิมาปวนล้ำให้กูเบิ่งบัก ใช้มึงเขียนจังใดก่อน มึงลงบ้าง
เมจิกใหญ่ๆเขียนเลยนะครับ เฮ้ เออเมจิก
สองอันสี่อันให้กูเบิ่งแน่ เบิ่งให้ดี ฟ้าประหัตของกูนี่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
กูสิถามเบิ่งอีใดมันสิปึกบ่ปึก
อืม ใส่เบิ้งขันบ้างผีเนี่ยโอ้นี่ โชว์เนี่ยโอ้นี่บอกครับ
เอาตังมาให้กูแน่กูปวดเอว เบิ่ง
ถอยก่อน ครับโอ้ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ
มันอยู่ในหันละอย่าพากันปึกแค่
ครับ
หันนี้ได้ปึก อย่าพากันมาบ่ได้ดอกปู อย่ามาบอกกูได้ยินเด้อ
อืม ครับ
ให้
แคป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 ไว้นะครับ
แต่อันที่จริงของกู
อะไรมี409 934 90 93
ของกูมาคือ 93กับ90
โอ้เอ้93 90
เอาหลายๆเป็นหยัง
ครับ
ดีว่าดีมันสิแตกฮอดสามโตหมุนตัว
อืม ให้เบิ่งน้ำอีกก่อน
9 9 3 4นะครับ
ครับ
กล้
9 0 9 3
องนี้แป๊บหนึ่งเด้อถึงบ่ข้างนั้น
อ่ะ ถึงครับผม
เอามา
93 90เด้อปูคนมากแห้งนะครับ93 90นะครับ
ชัดเจนจะบะเชงห้องบอกเสียงดังดัง
แต่ว่าเอาให้เบิดทุกโตนั่นล่ะบ่แม่นมาหลวงพ่อปู่อุดมเพิ่นมา93กับ90กูเอาแค่นี้ล่ะอย่าว่าเด้อ
อืม
เอาให้เบิดสุโต
สาธุสาธุ
กูผู้ขาได้แค่10ตำลึงหนึ่งดอกอย่าว่า เอาว่างไว้
ครับ
จะบะเชงแล้ว
กระบะเชง
จะบะเชงเอาแคปไว้แคปไว้แคปไว้รีบแคปรีบแคปรีบแคปนะครับ
แคปเลยนะครับอ่ะ
ฟังให้ดี
ให้เบิ้งนำเด้อครับ
เอาแคปไว้เด้อแคป
เด้อ
แคปได้แคปเลยนะครับ
ไว้ แคปไว้แคปไว้
หลังจากโชคลาภร้อยนี่ออก
อ่ะ ครับ
เมื่อเอิ้นกูสินั่งฟังเบิง ว่าดวงวิญญาณ กับปู่เทพเบื้องบน เพิ่นว่างให้
ที่จดรีบแคปเลยนะครับ
ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ลูกหลานว่าในเมี่ยงของปู่อีใดมันสิเอาเป็นหรือบ่เป็น ปู่ว่ามันก็สิเอาเป็นอยู่นั่นล่ะแต่มันบ่เป็น ให้ได้ของดวงวิญญาณ
ครับ
ผู้เพิ่นแค่เสียมาให้โปรดภัยหมู่มึงคือกัน เอาให้เป็น ปีนให้ได้ เอาให้เป็น กูให้โตเป็นเป็นปานนี่ละ กูบ่ได้มีดอกพิษสนุนสนาน่ะ
<laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม